สวัสดีครับผมโอ๊ตสัตหีบนะครับมาจากเบียดพาบ้านทั่วไทยวันนี้ก็มีเวลาเหลือเนาะก็เลยมาถ่ายชุดแบ่งปันทางบ้านให้ดูนะครับก็มีอยู่ประมาณ7เจ้านะครับก็ทักกันมาทั้งวันวันหนึ่งก็10กล่อง10ชุด20ชุดนะครับหาพระจะไม่ทันอยู่แล้วนะครับก็ทักมาถ้ามีของก็แบ่งปันให้นะครับก็มีของคุณพี่ เพนนภา 2,000 บาทนะครับ ของคุณพี่ จินวัฒน์ 3,000 บาทนะครับจากจังหวัดอะไรเนี่ยปทุมนะครับของคุณพี่สายชนจังหวัดสงขลานะครับของคุณพี่ พี่ อะไรเนี่ยพี่เอกกรเหรอ 2,000 บาทจากจังหวัดอันนี้กรุงเทพนะครับ อันนี้ของคุณพี่อุทัยจากจังหวัดพิจิตรนะครับ 1,000 บาท อันนี้ของคุณพี่นพวุฒินะครับ 2,000 บาท อันนี้ของคุณพี่ณัฐพงศ์ครับ 1,000 บาทนนทบุรีอันนี้อะไรจากเชิงเทรานะครับก็ประมาณนี้7ชุดนะครับแบ่งปันทางบ้านนะคือทักมาขอเอาไปทำกินนะครับเป็นอาชีพทำกินผมก็จัดให้นะพี่ถ้ามีเวลาว่างผมจะมาถ่ายคลิปให้ดูนะแต่มีมาทั้งวันนะครับเพราะตั้งแต่ปล่อยไปคลิปแรกคนทักมาบานเลยนะครับผมก็เลยจัดให้เนาะประมาณนี้ครับก็ ใครอยากจะมีอาชีพทำกินก็ทักมานะครับผมจัดหน้าพระให้เฉพาะพระที่ผมมีนะครับ แต่บางคนขอแบบนู้นแบบนี้ถ้าผมไม่มีผมก็ไม่รู้จะเอาจากไหนให้ผมแบ่งปันให้ตามที่ผม มีให้แล้วกันนะและใครที่ขายพระไม่เป็นแนะนำไม่ต้องทักมานะพี่บางคนเอาไปขายไม่เป็นไม่รู้จะขายยังไงทักมาบอกผมขายยังไงผมก็เอาผมบอกแล้วว่าสำหรับคนที่มีอาชีพเป็นพ่อค้าพระเครื่องอยู่แล้วที่อยากจะเอาพระไปปล่อยทำกินก็ผมก็มีชุดแบ่งปันให้นะครับถ้าขอมาผมก็จัดให้แต่ผมไม่ได้มานั่งเปิดแบ่งปันโดยตรงคือทักมาขอผมก็แบ่งปันให้ประมาณนี้นะครับโอเค ลาไปก่อนนะครับวันนี้สวัสดีครับ